อ่ะมาเข้าที่เข้าที่มาบวรมานี่ลูกมาบวรมานั่งนี่
พ่อมา
ใครมาหลบอยู่ตรงตูดครูเดี๋ยวคุณครูจะตบให้ดมเลย
พี่
เออดีไหม
พี่ตา
คุณครูครับ
ใครเนี่ย
จะให้ผมเดินไปไหม
พี่
มานี่มามาลูกมาอ่ะมา
พี่นะ พี่เรียนนะ
มานั่งตรงนี้อ่ะแล้วดึงแมสมาดึงแมสมา
เรียนโน่เรียน
อ่ะ โอเคหยุด3 วันคุณครูเริ่มแก่แล้วคุณครูกลัวโรคโควิดเอาปิดแมสก่อนลูกเออครับว่าไงลูก
พ่อ พ่อนะ
ปิดแมสก่อน <laughs> อะไรนะ ใครก็กลัวเหมือนกัน
ผมก็กลัว
เราเป็นแม่ได้ว่าจะไม่สวย
นี่ครูกลัวกว่าเธออีกอ่ะ หลังตรง
งานเต้า
หลังตรง
งานเต้า
ตบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอัมพลหนึ่งครั้งอย่างนี้ อ่ะอัมพลคอยสังเกตนะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง สองครั้งปรบมือสองครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง เก่งมากเยี่ยมมากอ๋อชมเองทำเองเลยหากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ที่ได้ทั้งสิ้นมัวประวิ่งอะไรกันเราจึงตบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงแมว แมวหรือเป็ดเนี่ยเป็นแมวหรือเป็นเป็ด
พ่อ
เดี๋ยวก่อนเป็นอะไรคะ เป็นแมวเป็นแมวร้องไงคะ
แมว
เมียวเมียวเห็นไหมพลยังรู้เลยหากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงแมว
แมวแมว
หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงแมว
แมวแมว
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ได้ทั้งสิ้นมัวประวิ่งอะไรกันเราจึงส่งเสียงแมว
แมวแมว
หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงหมา เออหงหงหากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงหมา
เมื่อกี้ผมได้เสียงแมวด้วยคุณครู
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ที่ได้ทั้งสิ้นมัวประวิ่งอะไรกันเราจึงส่งเสียงหมา อ่ะถ้าเราไม่เรียกหมาเราเรียกอย่างว่าไงใครรู้บ้าง
แมว
ไม่ใช่สิเรียกว่าไง
หมา
ไม่ใช่ถ้าเราจะเรียกหมาเพราะๆอ่ะ dog เหรอ
นอน
สุนัข
นะ
เคยได้ยินไหมคำว่าสุนัขอ่ะ
ผมได้ยิน
คนที่เขาพูดเพราะๆเนี่ยเขาจะเรียกหมาว่าสุนัขฉันเลี้ยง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 สุนัข
ทำไมสุนัขเยอะจัง
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราพูดง่ายๆเอาง่ายๆก็คือคำว่าหมานั่นเองหมาแมว
หรือว่าห้าภาษาอังกฤษ
หนูเลี้ยงแมวด้วยอ่ะแล้วหนูทำเสียงแมวหรือยังให้คุณครูฟังยังอ่ะแมวร้องไงคะ เมียวเมียวอ่ะ
และถ้าภาษาอังกฤษ
หากว่าเรากำลังสบายจะส่งเสียง dog
แมวแมว
เฮ้ย dog dog คืออะไร
หมา
อ้าวหากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียง dog หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ที่ได้ทั้งสิ้นมัวประวิ่งอะไรกันเราจึงส่งเสียง dog หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียง cat Cat อะไร cat คืออะไร แมว cat คืออะไร แมวเอาใหม่นะ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียง cat
แมวแมว
เมียวเมียวหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียง cat หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์ได้ทั้งสิ้นมัวประวิงอะไรกันเราจงส่งเสียง cat
แมว
ฮะ
แมวแมว
โอเค อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัววันนี้มาอีกตัวหนึ่ง bird bird คืออะไร
เบิร์นก
bird คือนกนะคะ เก่งมากปรบมือให้กล้องหน่อยเก่งมากนะคะ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียง bird
บงบ
bird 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 มันร้องไง
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบโอ้โห very good very good นะคะอ้าวหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียง bird
เดินจิ๊บ
จิบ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 
จิ๊บจิ๊บ
bird น้องจิบจิบไหน bird กางปีกให้คุณครูดูหน่อยสิ กางปีกให้คุณครูดูหน่อยโอ้ โห บินหน่อยบินหน่อยบินหน่อย บินเข้าที่บินเข้ารังบินกลับรังบินกลับรังต้องตั้งใจเรียนก่อนลูกรู้เรื่องเปล่าหนูสนใจแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เพื่อนเขาตั้งใจเรียนกันอยู่เนี่ยอ่ะ bird bird คือ
นก
นก cat คือ
แมว
แมว dog คือ
หมา
ไหนหมาพูดว่าเพราะสิหมาพูดว่าเพราะคืออะไร สุนัข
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 สุนัขคืออะไร
สุนัขคือหมา
คือหมา สุนัขคือหมา เรียนรู้ก่อนลูกน้ำมนต์นั่งลงให้ดี
สุนัขตำรวจทำไมดังดังตำรวจ
ทั้งหมด หลังตรง เดี๋ยวเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษละ เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษแล้ว พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
โอเค very good
มันนี่ก็เลย
เริ่ม
ย่า เลขหนึ่ง เย็นหนึ่ง
ไม่ใช่คุณครูสอนว่าไง
วันหนึ่ง
โอเค very good นี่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 สองนอ
วันหนึ่ง
สองพนอถอยหลังลงไปแล้วก็มองที่คุณครูสอนสองพนอ
วันหนึ่ง two four
อ้าวหนึ่งสองสาม
วันหนึ่ง
เอาใหม่
วันหนึ่ง
บวรบวรมองคุณครูมองที่คุณครูสอนอ้าวอะไรคะ
วันหนึ่ง
โอเค
two สอง
โอเค
three สาม
โอเค
three 4 four
four สี่
four
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ถ้าผิดเริ่มใหม่เอาไหม
วันหนึ่ง
โอเค
two สอง
โอเค
three สาม
โอเค
four สี่
โอเค
five ห้า
โอเค
หก
โอเค
seven
โอเค
เจ็ด
โอเค
แปดเก้า
โอเค
เก้า
โอเค
วันหนึ่ง
no 11
11
11 คือ
11
11 คืออะไร
11
เอ้ยไม่ใช่สิ
11
11 11 ออกเสียง 11 11 again again น้ำมนต์พูดหรือเปล่าลูกน้ำมนต์ต้องพูดตามไปด้วยนะดูครูด้วยนะเดี๋ยวเรียนไม่รู้เรื่องนะน้ำมนต์จะขึ้นป.1 เหมือนพี่น้ำหวานไหมคะ ต้องขึ้นต้องดูสิลูกอันนี้น้ำมนต์น้ำมนต์มานี่น้ำมนต์สายตามองไม่ได้แล้วน้ำมนต์ต้องมาอยู่ตรงนี้
ไปเรียนป.1
เก่งมาก เดี๋ยวใครตั้งใจเรียนเรียนดีคุณครูจะให้ขึ้นป.1 ใครที่ว่าไม่ตั้งใจเรียนไม่สนใจเรียนให้อยู่อนุบาลซ้ำต่อไปเรื่อยๆ
One 2 4 3 4 7 5 6 7 8 9 10
โอเค very good วันนี้สอนมี2ตัวก็คือ 11 11 คือ ออกเสียง 11 กันตั้ม 11 11 11 คืออะไร 11 12 12 12 คือ 12 12 คือ 12 อ่ะ มาท่องตามคุณครูก่อนนะ 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12อ่ะ และใน 7 11 มีเลขอะไรอยู่บ้าง 7 11 มีเลขอะไรอยู่บ้าง บอกครูซิ มีเลขอะไร 7 11 มีเลขอะไรบ้าง กันตั้ม เลข7หนึ่งตัวนะ เอาเลขอะไรอีก มังเอกกับ10เลข8เลขอะไร 11 เลขอะไรลูก 11 11 คือ 11 หนูไปเซเว่นบ่อยๆ หนูไปซื้อของไหนใครไปซื้อของที่เซเว่นมั่งยกมือ อ่ะ หนูไปซื้อของที่เซเว่นหนูยังไม่รู้อีกเหรอ ที่เซเว่นอีเลเว่นเนี่ยเขามีเลขอะไรบ้าง อ่ะไหนพูดสิเซเว่นอีเลเว่นเพราะฉะนั้นในเซเว่นอีเลเว่นต้องเป็นเลขอะไร เลข7กับเลขอะไร ว่าไงลูก โอ้เลข7กับเลข11อ่ะ หลังตรง มีร้านขายน้ำด้วยใช่ไหมอ่ะ เก่งมากนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนของวันนี้กันนะคะ อ่ะ พนมมือ ให้ทำท่านะคะ ตั้งสติก่อนโอ้กล้องสวดมนต์เลยกล้องสวดมนต์ทำอะไรลูก เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นคุณชายคุณชายใจเย็นพนมมือไว้ก่อน อ่ะ 1 2 3สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะ โอเค เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ วันนี้ตัวเราตัวเด็กตัวเด็กเนี่ยพูดสิ ตัวเด็ก เด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ ทิ้งขยะ ถังสีเหลือง คุณครูสอนแล้วว่าถังสีเหลืองเป็นขยะอะไรเอ่ย ตบมือให้กล้องหน่อยจำได้เก่งมาก ปรบมือเร็ว แล้วใครทำได้ก็ตบมือให้เขาเร็วตบมือก่อนเร็ว อ่ะ
พ่อหนูมีขยะ อันตรายนี่ใคร
ใช่ขยะอันตรายใช้ถังขยะสีอะไร
นี่ใคร ใครสีแดง
สีแดง
เก่งมากเยี่ยม
เพราะไม่ได้ดังเลยอ่ะ
ถังขยะสีเขียวไว้ใส่ถังขยะอะไรคะ ทั่วไปที่ไม่เป็นอันตรายที่ไม่เปียกว่าไงคุณลูก
ขยะอันตรายมีฐานและก็ขยะ
ใช่ถูกต้องเก่งมากไหนมีอะไรบ้างไหนน้ำมนต์มาบอกเพื่อนสิ
หนูอยากรู้ขยะอันตรายมีอะไรมั่งอ่ะ
มีอะไรบ้างขยะอันตรายมีอะไร
มีเปล่า
มีอะไรพูดดังๆดิ
เข็มฉีดยา
ฟังเพื่อนก่อนน้ำมนต์บอกซิว่าขยะอันตรายมีอะไรบ้าง
มี
มีอะไรบ้างคะ
มีหลอดยา
มีหลอดไฟแล้วมีอะไรอีกอะ ถ่าน
การระเบิด
ถ่านก็อันตรายนะมันระเบิดได้ใช่ไหม
ได้
ถ่านหรือแบตเตอรี่ระเบิดได้
แล้วต่อไป
ต่อไป
ถ่านระเบิด
ส่วนขยะสีแดงไอ้ขยะสีฟ้าไอ้ถังขยะสีฟ้านี่คือขยะอะไร
แม่อันตรายมี
ขยะเปียก
ขยะอันตรายด้วย
เก่งมากเยี่ยมปรบมือให้ตัวเองหน่อยเห็นไหมเรียนรู้แป๊บเดียววันเดียวได้เลยเก่งมากนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆทุกคน
ขยะ ทิ้งขยะ ทิ้งขยะ
เวลา
พวกไหนทิ้งขยะ
นั่งลง
ทิ้งขยะ
เด็กๆทุกคนเวลาไปทิ้งขยะรู้หรือยังว่าเราควรจะทิ้งขยะยังไง
ทิ้งขยะ
รู้แล้วใช่ไหมครับเก่งมากครับทวนอีกทีหนึ่งขยะสีเหลืองใส่ขยะอะไรคะ
ขยะรีไซเคิล
ขยะขวด
รีไซเคิลรีไซเคิลในที่นี้ก็คือขวดน้ำ
ขวดน้ำ
อะไรที่มันเป็นที่มันไปสามารถที่ไปปรับพลาสติกอย่างเงี้ยว่าไงลูก
ครับ ที่บ้านผู้ค้า
ที่บ้านอะไรนะ
ผู้ค้า
ฟังเพื่อนมั้ง
ที่บ้านหนูเป็นสีดำ
ถังขยะสีดำเหรออ๋อ ถังขยะสีดำก็คือเขาไปซื้อมาโดยที่ไม่ได้ระบุสีก็ใส่ได้ทุกอย่างลูก
ครูครับ
ถ้าใส่ได้ทุกอย่างเราควรจะมีถุงอะไรถ
ครูครับ
ุงอะไรถุงอะไรใส่อีกทีหนึ่ง
ถังขยะ
ที่คุณครูทำที่ห้องเนี่ยถุงอะไร
ถุงขยะ
ถุงดำเขาเรียกว่าถุงดำ
ถุงดำ
ครูครับ
ถุงดำไว้ใส่ขยะ
ครู
ถุงดำมัน
นะคะ
ครับ
หลุน
หนูมีถังขยะสีฟ้าแล้วครับ
มันเหมือนกันอะ
ถังขยะสีฟ้าขยะอะไรอ่ะใส่ขยะอะไร
ขยะเปียก
เก่งอ่ะ
ขยะเปียกนะคะ
ครูครับ
เด็กคนนี้กำลังทิ้งขยะในถังรีไซเคิลโดยมีอะไรอยู่
หุ่น
หุ่น
ข้างๆ
ยนต์
ยนต์นี่
หุ่นยนต์ทำไมหนูรู้ว่าเป็นหุ่นยนต์ล่ะคะ
เราก็รู้อ่ะ
เพราะเขาเป็นหุ่นยนต์
รู้ได้ไงเพราะอะไร
มันเป็นหุ่นยนต์
เพราะเขาเป็นหุ่นยนต์
เพราะเป็นหุ่นยนต์ที่หนูเห็นใช่ไหมมันไม่ได้เป็นคนอย่างเงี้ยถ้าคนจะมี เนื้อหนังมีตามีฟันมีจมูกมีปากนะคะ
พี่
เด็กๆคิดว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเด็กคนนี้
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ทำไมคิดว่าเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่
ทำไมคิดว่าเป็นผู้ชาย
ผมสั้น
เพราะ
ผมสั้น
ผู้ชายผมสั้น
ผู้หญิงจะผมยาว
ใส่กางเกงใช่ไหม
ชาย
แล้วมีอะไรไหม
รองเท้า
รองเท้า
กระเป๋า
มีกระเป๋าด้วย จะเปิดแล้วนะ
มาเลย
แทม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 แท
ออก
มนู้นนี่คุณครูจะบอกอะไรให้เวลาคุณครูให้การบ้านมาทำที่บ้านอย่างเล่มนี้นะมันจะมี
มันติดขยะ
QR code เด็กๆพูดสิ QR code
QR code
QR code เอานั่งเรียนให้ดีเด็กๆนั่งเรียนให้ดีกันตาม
ติดขยะ มันจะสแกนได้
ใช่ QR code สามารถสแกนในโทรศัพท์ได้ ยิงเข้าไปเลย แล้วมันสแกนเข้าไป มันจะมีบทเรียน มันจะมีการ์ตูน
พี่กีชาตา
มันจะมีนิทานให้เราอ่านด้วย แต่เราต้องผ่านโทรศัพท์นะคะ อ่ะ เห็นไหม อันนี้บอกแล้วนะ
พี่
ว่าใครได้หนังสือเล่มนี้ไป มี QR code ให้สแกนด้วย
ผมสแกนไม่ได้ผมมีโทรศัพท์แต่ว่าแม่ผมสแกนไม่เป็น
ไม่มีโทรศัพท์หรอ สแกนเป็นดูที่ไลน์อ่ะ
ถ่ายรูปอ่ะ
ดูที่ไลน์เนี่ย เดี๋ยวคุณครูสอนสแกนตอนบ่ายแล้วกันนะ อ่ะตื่นมาอ่ะ
ถ่ายรูป
ว้าว
ว้าว ก็อยากระบายสี
เขาบอกว่า สัญลักษณ์ประจำ